อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย กำลังจะบินกลับจากภูเก็ตครับ ถูกเรียกมาประชุมด่วน เกี่ยวกับเรื่องการเมืองวันนี้ ขออนุญาตนะครับ ไม่บอกว่าพรรคไหนเรียกนะ แต่ก็เมื่อเขาเรียกเราก็ต้องให้เกียรตินะครับ เมื่อเขาให้เกียรติเราเราก็กลับไปฟังเขา แต่วันนี้แน่นอนครับ สายตาของคนไทยทุกคนก็ต้องอยู่กับในสภา ว่าตกลงแล้ว คุณพิธาตัวแทนของพรรคก้าวไกล จะได้เสียงพอจากสสหรือสว เพื่อจะดำรงตำแหน่งประอ่าโทษทีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือเปล่า หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ขาดไปเกือบ สี่สิบ ใช่ไหม สี่สิบ เสียงนะ ทางคุณพิธากับทางก้าวไกลก็บอกว่าให้เสนอชื่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าการกดดันของประชาชน การที่เขาได้ไปล็อบบี้หรือไปคุยกับสวหรือสสจะทำให้คะแนนพิธาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม หรืออีก สิบ เสียงไหม ฟังจากข่าวแล้วทางพิธาเขาบอกว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเลือกตั้งให้เขาเป็นนายก คือคะแนนเสียงไม่เพิ่มขึ้น เขาก็ยินดีที่จะหลีกทางให้พรรคเพื่อไทย ที่นำด้วยคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงนะครับ แล้วก็แน่นอนคุณทักษิณนะครับ ที่อยู่ที่ดูไบนะครับ ได้โอกาสนะครับ เสนอชื่อนายกในการเลือกครั้งที่สามในสภา แต่เรื่องมันติดตรงไหนตอนนี้ จะได้คนไทยเข้าใจนะ คำถามก็คือว่าแล้วจะมีครั้งที่สองที่จะเสนอชื่อพิธาได้เลยหรือเปล่า เพราะก็มีสวหลายคน หรือก็มีสสหลายคนนะครับ ที่บอกว่าเมื่อได้เสนอชื่อพิธาไปแล้ว อาทิตย์ที่แล้ว เรามติอันนี้มันตก ตามกฎเกณฑ์ของสภาก็คือห้ามเสนอครั้งที่สอง เพราะกฎของสภาก็คือว่าเมื่อคุณเสนอมติเข้าไปแล้วมันล้ม คุณไม่มีสิทธิ์ที่เสนอครั้งที่สอง ทางก้าวไกลทางเพื่อไทย เขาก็บอกว่านี่มันเป็นคดีพิเศษนะ งั้นก็ควรจะได้โอกาสได้เสนออีกทีหนึ่งนะครับ เข้าใจยังครับเหตุผลที่ทำไมก้าวไกลถึงอยากได้เก้าอี้นะครับ ประธานสภาอย่างสูง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งนี้จะเป็นการตัดสินใจด้วยสภาด้วยประธานสภานะครับ คุณวันนอร์ก็คงหนักใจในเวลานี้ เอาล่ะคำถามก็คือว่าแล้วถ้าก้าวไกล ไม่ได้ คะแนนจากสวเต็มที่อะไรเกิดขึ้น ก็มี สอง scenario scenario ที่ทุกคนมองอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเพื่อไทยก็จะได้โอกาสเสนอชื่อคุณเศรษฐา คงจะเป็นการเสนอที่เป็นเพื่อไทย นำก้าวไกลเป็นพันธมิตร เพื่อจะส่งไปให้กับสวเพื่อจะตัดสินใจว่าจะเอาขั้วนี้ไหม คือขั้วเพื่อไทย กับขั้วก้าวไกล ก็มีหลายสวที่ออกมาพูดแล้วว่าขั้วนี้ก็ไม่รอด ถึงนายกจะเป็นคุณเศรษฐา แต่เมื่อมีก้าวไกลเกาะติดไปด้วยและต้องไปเป็นผู้นำในรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทย ทางเขาเองก็รับไม่ได้ งั้นคงจะตบอันนี้ ตบ ตบให้มันตกอยู่ดีตบให้มันตกอยู่ดี คนไทยหลายคนก็คงจะ ไม่พอใจ เราอุตส่าห์ให้ก้าวไกล นะมาเป็นรองของเพื่อไทยแล้ว แต่ทางสวก็ยังดื้อ นะครับไม่อำนวยความรู้สึกของประชาชนที่ได้เลือกสามร้อยสิบห้าเสียงนี้ไปเป็นรัฐบาล แต่อย่างที่บอกนะครับสวตอนนี้ไม่ต้องไปนึกถึงแล้วครับไม่ต้องไปคิดถึงแล้ว นะที่ฟังดูแล้วก็คือว่าเขามีหน้าที่อย่างเดียว ตอบโจทย์เจ้านายเก่าเขา คนที่มีบุญคุณกับเขา คนที่หาเงินเดือนให้เขาได้เดือนละแสนทำให้เขามีเกียรติมีอะไรขึ้นมา งั้นเขาก็พูดชัดเจนแล้ว ถ้ามีก้าวไกล เขาไม่เอาเด็ดขาด ก็แปลว่าในนาทีนั้นน่ะเพื่อไทยก็ต้องตัดสินใจเพื่อมาเลือกกันครั้งที่สี่ ว่าเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรค ที่เคยร่วมรัฐบาลครั้งที่แล้วหรือเปล่า นำด้วยแน่นอนครับพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ต่อด้วยมาด้วยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อม นะครับแล้วก็แน่นอนครับพรรคชายชาติไทยพัฒนาก็ต่อต่อกันมา ก็ทำให้ขั้วนี้ของเพื่อไทยขั้วใหม่ ก็จะมีมากกว่าสามร้อยเสียงบริหารประเทศชาติได้ อันนี้ก็ต้องรอดูแลความรู้สึกของประชาชน แล้วในขั้วนี้นะครับก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าก้าวไกลก็ไปกลายเป็นพรรค ฝ่ายค้านขึ้นมา หลายคนก็บอกว่า เอาเหอะ ประเทศไทยก็จะได้มีรัฐบาลสักที งบจะได้ออก เศรษฐกิจจะได้ช่วยแก้ไข ยังไงเพื่อไทยเขาก็แพ้เพียงสิบเสียงเอง แล้วถ้าเมื่อก้าวไกลเขาจับกันไม่ได้เขาก็เป็นสุภาพบุรุษมาพอแล้วก็ถึงเวลาที่เขาต้องไปจับกับคนอื่น เพื่อดำเนินประเทศชาติต่อ อันนี้ก็เป็นการมุมมองนะครับของคนไทยเองมุมมองของนักการเมืองเองมุมมองของทุกคนเองว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม คือปัดระบบประชาธิปไตยไปก่อน เพื่อจะได้ประเทศชาติเนี่ยเดินหน้า แล้วก็ ยื่นความชนะอันนี้ให้กับอำนาจเก่ากับพวกสวนะครับ แล้วก็รอไปอีก หกเจ็ด เดือน เวลาสวหมดอำนาจแล้ว เพื่อจะได้นะครับมีการเลือกตั้งใหม่และก้าวไกลคงกลับมาแล้วก็แลนด์สไลด์เลย แต่นี้ก็ต้องมีการระมัดระวังครับ เพราะกฎเกณฑ์ในการเลือกสวคราวหน้าเนี่ยก็ยังไม่ออกมาเลย เป็นไปได้ไหมว่ากฎเกณฑ์ในการเลือกสวคราวหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกฎเกณฑ์คราวนี้เลย ก็อันตราย เพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าเจตนาของอำนาจเก่า โดยที่ผมขอพูดได้แฟร์นะ เพราะหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะไหน KoonTom บอกว่าอำนาจเก่าเขายอมพิธาแล้วไง เวลาพูดอำนาจเก่าเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงอำนาจเก่า คือพวกในวังนะ ในวังเนี่ยเขาเคลียร์แล้วครับ เขาไม่สนใจ ใครเป็นก็ได้ นี่คือความหมายของผม อำนาจเก่าของผมก็คือพวกข้าราชการ พวกทหาร พวกตำรวจนะครับ เราก็แน่นอนครับ พวกนายทุนนะครับ งั้นเอาให้เข้าใจนะครับ อำนาจเก่าที่บางทีเราพูดแล้วเรานึกถึงก็คืออำนาจวังหรืออำนาจพวกนี้เขาไม่สนใจครับ อันนี้ชัดเจนมาก คนที่สนใจเนี่ยก็คือคนที่กลัวว่าตัวเองต้องถูกปฏิรูป ทหารตำรวจ ข้าราชการ แน่นอนครับสำคัญที่สุดคือนายทุน งั้นพวกเนี้ยเมื่อก้าวไกลไปอยู่ฝ่ายค้านแล้วเนี่ย แล้วเขารู้ว่าจะมีการเลือกตั้งโดยที่ไม่มีสวมาเป็นอะไรนะ เป็นขาขาค้านขานะแบบพูดขานแบบขานะ
จะพูดว่าอะไร
จะพูดว่าเป็นคนขาน
ค้าน
stop ค้าน เป็นคนค้านเอาไว้เนี่ยนะครับ ก้าวไกลก็น่าจะถล่มทลายในการเลือกตั้งคราวหน้า งั้นก็เป็นไปได้อย่างสูง ว่าอำนาจรัฐบาลถ้าเป็นขั้วเพื่อไทยภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ต้องหาทุกวิถีทาง ที่ยังอำนวยอำนาจให้กับทางสวเพื่อจะเป็นจุดคานไม่ให้ก้าวไกลเกิด นี่คือสิ่งที่อันตรายในอนาคต กับการที่จะตัดสินใจในวันนี้ แต่ทำไมเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ KoonTom เขาเป็นสนใจคนไทยเลย เพราะเขาเดาออกแล้วครับ แล้วเขาเดาไม่ผิด ว่าสุดท้ายแล้วการประท้วงของประชาชน การออกไปบนถนนของประชาชน การที่ไปสนับสนุนให้พิธาเป็นก้าวไกลเนี่ยไม่แรง อย่างที่คนไทยจะคิดกัน ไม่มีใครไปปิดถนน ไม่มีใครไปทำนู่นทำนี่ ผมก็เคยพูดเรื่องนี้แล้ว เหตุผลเพราะอะไร เพราะไม่มีนายทุนไปช่วยนะครับ ไม่มีแกนนำอย่างแท้จริง ที่จะดึงใจประชาชนไปได้ พวกนี้เขาเดาออกนะครับ งั้นเขาก็จะทำอะไรที่เขาต้องการทำก็ได้ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้ เราก็ต้องมาดูกันวัดดวงกัน วันหนึ่งพิธาจะเป็นนายกไหม ถ้าให้ผมฟันธงตรงนี้เลยคือไม่ได้ จะให้เศรษฐากับก้าวไกลจับมือกันได้ไหมผมว่าโอกาสน้อย จะให้เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เพื่อจะเป็นรัฐบาลคราวหน้าไหมโอกาสสูงครับ เรามาดูกันวันนี้นะครับผมไม่อยากเป็นหมอดูหรือหมอเดาผมอยากดูด้วยแฟกต์งั้นเดี๋ยวบ่ายนี้เรามาดูกันอีกทีนะครับแต่นี่อยากให้ข้อมูล เพื่อให้คุณรู้ว่าวันนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของประเทศไทย อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ